โอ้ยตกลงจะได้ดูไหมเนี่ย จะได้ดูกันไหมเนี่ยฮะ ฮะ <laughs> จะได้ดูกันไหมเอ้า เดี๋ยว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 แม่จะเปิดให้ดู โอ้ยนอลูกเอ้ย จะเปิดหนูให้ดูนะคะ ดู เอ้าระวังระวังระวังทำอะไรกันลูก เอ้ยเล่นในใกล้พี่วิเศษเหรอ ฮะดวงดีดวงดีนอนกับพี่วิเศษเหรอลูก ดวงดีเอ้ย ตะวันน้อยไปไหนเนี่ยตะวันน้อยตะวันน้อยมานี่เร็ววิเศษทำตา <laughs> ดวงดีนอนกับพี่วิเศษเหรอลูกฮะ พอย้ายย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เด็กๆเขาก็เหมือนอบอุ่นขึ้นนะคะ เด็กๆอ่ะเหมือนอบอุ่นขึ้นเหมือนได้อยู่ใกล้แม่แล้วเขาอบอุ่นขึ้น ถ้าแม่ไปอยู่ห้องโน้นเหมือนแม่ไปนั่งอยู่แต่ที่อื่นไม่ได้แบบไม่มาหาพวกเขาก็มาแค่แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ย พอแม่เก่งมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับว่าอยู่ตรงนี้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็เหมือนอบอุ่นขึ้นนะคะ ก็ แม่ก็มาอยู่กับเด็กๆนี่แหละ ย้ายมาอยู่กับเด็กๆตรงนี้นะคะ ให้ดูการ์ตูนนะดูกันได้ไหมเนี่ยดูกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ดูกันได้ไหม อ่ะดูแล้วพระเจ้าพาน้องดูนะ อ่ะดวงเด่นไปดูเร็วๆตะวันมาตะวันมานี่มา <laughs> ดวงดี เอา ตะวันไม่ยอมมาหนูตะวันอยู่โน่นนะคะ <laughs> ตัวน้อยเดียวอยู่ตรงโน้นนะคะ เอาระวังโดนงำงำลูก ดวงดีระวังโดนงำ เอาพี่เสร็จงำดีดีนิดนึงนิดนึงถึงแล้วลูกจะถึงแล้วดวงดีเธอไปนิดนึงเธอไปนิดนึงลูก เดี๋ยวโดนงำ เดี๋ยวโดนงำเอาลูก หนูแม่ไม่เอาลูกหนูแม่ไม่เอาลูกแม่ขู่ลูกนะคะ เอ้ยเฝ้าพี่วิเศษเหรอลูก น้องไปไหนเนี่ยฮะ นอนด้วยกัน <laughs> นอนกับพี่วิเศษลูกอยู่กับพี่วิเศษ นอนกับพี่วิเศษนะไปไหนดวงดีไปไหน ดวงดี ตัวเล็กต้องจับไว้ <laughs> นอนกับพี่วิเศษนะลูกนะมันเก่งนะครับมันเก่งนะลูกนะนอนกับพี่วิเศษนะ เอ๊เด็กน้อยเหรอลูกเด็กน้อย อยู่กับพี่วิเศษนะลูกอืม นอนกันนอนกันนะ น่ารักมากเลย เออ เออ น่ารักมากเลย น่ารักมากๆเลยลูก อากาศดีนะคะฝนตก วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย อากาศดีมากๆเลย เด็กน้อย เด็กน้อยเหรอ ลูกพ่อวิเศษเหรอวิเศษพอกินข้าวรอบสองถึงยอมนอนนะคะทุกวันนะคะต้องกินข้าวรอบสองถึงจะนอนนะคะ รอบแรกนี่เขาไม่นอนเลยนะคะ ต้องมีข้าวรอบสองก่อนถึงจะนอนแล้วก็จะมีข้าวรอบก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะวิเศษนี่เดี๋ยวนี้กินข้าวสามรอบนะคะ เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดวงดีมาแล้วนอนใกล้พี่วิเศษ นอนใกล้นอนใกล้ ระวังพี่วิเศษงำนะลูกระวังพี่วิเศษงำนะ ข้าวเจ้าเจ้าเล่นกับน้องเหรอลูก ระวังพี่วิเศษงำนะงำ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 ระวังพี่วิเศษงำนะลูก ดวงดีเอ้ยดวงดีระวังระวัง <laughs> หางจะหายดวงดีหางจะหายลูกเออแม่เขาไม่เอานะคะนั่นแม่เขาอยู่นั่นแม่เขาทำหมันกลับมาไม่เอาลูกเลยนะคะ ลูกก็เนี่ยอาศัยอาศัยความอบอุ่นตรงนี้เอา <laughs> นะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปเอาเบาะมาให้เอาเบาะมาให้นะเอาเบาะมาให้นอนเล่นกันนะลูก <laughs> ไอ้นอนกับพี่วิเศษดีกว่า ไอ้นอนกับพี่วิเศษดีกว่านะนอนด้วยกันนอนด้วยกันพ่อลูกนอนด้วยกัน จริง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 โอ้โห น่ารักจังเลย พ่อลูกน่ารักจังเลยลูก น่ารักมากเลยเนี่ย น่ารักมากเลยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ไปไปไป ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว